สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อมเก้าอี้หนังกันครับ
เก้าอี้นี้เราก็ใช้มาประมาณแปดปีนะคะ
ตรงหนังเทียมเขาก็จะเริ่มขาดนะครับ เราก็ดูข้างในนะครับ ถ้าเกิดว่าฟองน้ำเนี่ยเขาชำรุดหรือว่าเสียหายด้วยเนี่ย อันนั้นอาจจะต้องส่งให้ร้านซ่อมนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมดูละ ฟองน้ำข้างในก็ยังไม่เสียหายนะครับ ก็แค่หนังขาดนะครับ ผมก็เลยจะใช้หนังเทียมแบบมีกาวในตัวนะครับ ที่ซื้อมานะครับ อันนี้ก็สั่งทางออนไลน์นะครับ ขนาด ห้าสิบ เซนคูณหนึ่งร้อยสามสิบแปด ราคาก็ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ เราตัดให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็นำมาติดทับบริเวณแผ่นหนังที่เราต้องการซ่อมแซมได้เลยครับ ครับก็ติดเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะซ่อมแซมเก้าอี้หนังนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ
สวัสดีค่ะ